เครียดเรื่องเงินให้สวดคาถานี้ด่วนคาถาลับเรียกเงินเรียกทอง เรียกโชคลาภจากพระพรหมเทพเจ้าแห่งความเมตตา พระผู้สร้างโลกและให้กำเนิดสิ่งต่างๆในจักรวาล กด save คลิปนี้ไว้แล้วไปตามๆกันได้เลยค่ะคาถาแรงขอทรัพย์ขอโชคจากพระพรหมทั้งสี่ทิศหลายคนสวดปั๊บรับเงินทันที ก่อนสวดให้เราตั้งจิตตั้งใจที่จะขอพร อยากได้เงินจำนวนเท่าไหร่ให้คิดภาพเอาไว้ให้ชัดเจน แต่ให้ขอในจำนวนที่เป็นไปได้ ไม่เกินกรรมของเรานะคะ ตั้งสมาธิให้ดี ท่องนะโมสามจบโอม พระพรหมเน ยะนะมะ องค์การพินทุนาถัง อุปปันนาถัง สุอาคโต ปัญจปทุมมัง พรหมาสหัม ปตินามัง ทิสวา นะโมพุทธายะ วันทานัง โอมพุทธโธ ธัมมะโม สังฆโค ให้มือข้าโต เรียกเงินได้เงิน เรียกทองได้ทอง ยะมะหานะ ยะมะหายัง นะนะนะโม เงินทองพอประมาณ กวักเงินได้เงิน กวักทองได้ทอง ก่อนนอนในทุกๆคืน ให้เราภาวนาแบบนี้ วันละสามหรือเก้าจบ และตอนเช้าก่อนออกจากบ้าน ให้ภาวนาแบบนี้สามครั้ง แล้วพนมมืออธิษฐานต่อท่านท้าวมหาพรหมแล้วขอพรในสิ่งที่เราปรารถนา ให้ทำแบบนี้เป็นประจำ พรที่เราขอก็จะสมปรารถนาได้โดยง่ายค่ะ